สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะ เอฟ ซี ครับ อ่าเรื่องบ้านนะครับนะเรื่องที่บ้านนะครับนะ เรื่องที่บ้านนะครับ อ่าป้าบาทออกมาพูดแทนอีดำนะครับว่า ซื้อมาในราคาหกหมื่น เหรอ แต่ไม่ใช่นะ แสดงที่ป้ารับรู้ข่าวมาก็แสดงก็มีการซื้อขายกันจริงใช่ปะล่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดกระโหลกให้กับ ป้าบานนะครับ ข้อมูลที่ผมได้มาจากชาวบ้านเนี่ย ในนิทานเรื่องนี้นะ ไอ้ที่แปลงเนี้ยฟังให้ดีๆนะ ดั้งเดิมแล้วเนี่ยเป็นที่ของพ่อของนายเอ นามสมมุติในนิทานเรื่องนี้ นะเออแต่พ่อนายเอเนี่ยนะ ก็ได้มีการ ให้ ให้นายเอหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วที่แปลงเนี้ย อีดำแจ๊ะเนี่ยไปซื้อมันราคาเก้าหมื่นฟังฮะนะ ฟังให้ดีๆนะ บานฟังให้ดีๆอย่าอย่าอย่าเอาอย่าบิดแล้วก็อย่าแถ ที่แปลงเนี้ยซื้อมาในราคาเก้าหมื่น นะ เออ ทีนี้ ซึ่งชาวบ้านเขารู้กันว่าที่แปลงนี้เป็นที่ของใครชาวบ้านเขารู้ ซื้อไม่พอ ลูกมึงนั่นแหละ ไปพูดกับคนนู้นคนนี้ว่าซื้อมาในราคาเก้าหมื่น เหมือนไปอวดเขาอะ อวดรวยอะเข้าใจปะ แต่ก็แบบผ่อนน่ะ เข้าใจปะเออ แต่ไปคุยกับใครชาวบ้านเยอะแยะหมดเลยช่วยซื้อ แล้วผมจะบอกเผื่อผมจะเปิดกระโหลกป้าไว้ให้นะ ตอนนี้พวกผมนะครับนะ รอร้อยเอ็ดคนเดียว บินมา แล้วผมจะเปิดกระโหลกป้าไว้ให้นะว่าพยานนะมีแล้ว เข้าใจปะพยานเนี่ย พยานนะมีก็คือพยานชาวบ้านนั่นแหละ พร้อมที่จะมาให้การด้วย ผมบอกป้าไว้ให้ การที่ป้าออกมาท้าทายอย่างเงี้ยการที่มึงออกมาท้าทายอย่างเงี้ย มึงรู้ไหมว่ามึงกำลังจะสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกสาวมึงสร้างความชิบหายกับลูกสาวมึง ทุกวันนี้มึงก็ยังไม่หยุดท้าทาย มึงต้องการให้เป็นประเด็น เพื่อที่มึงจะได้มีกระแส แต่มึงรู้หามึงหารู้ไหมว่าคนที่มันจะบรรลัยเนี่ย ก็คืออีดำแจ๊ะลูกสาวลูกสาวมึง ถ้าผิดถ้าไม่ขาวสะอาดอย่ามาสะเอะที่จะมาต่อกร นะครับ วันนี้ กูกล้าท้าไหมล่ะ ขึ้นไปหาหลุมบริษไหม กล้าสาบานกูไหมล่ะว่าที่วันนี้ไม่ได้ซื้อมา กล้าหรือเปล่า จริงปะ อืมมึงกล้าสาบานไหมอีดำกล้าสาบานไหมล่ะเอาไหมล่ะ หรือวันเนี้ย ไม่สาบานเลยว่าที่แปลงนี้ไม่ซื้อมาถ้ามึงซื้อมา ขอให้มึงรถชนอะไรมึงเอาไหมล่ะ มึงกล้าสาบานไหมล่ะมึงก็ไม่กล้าสาบาน กูออกมาท้าสาบานเนี่ย ข้อมูลหลักฐานเนี่ยพวกผมมันแน่นพอ ผมจะบอกให้ นะครับข้อมูลหลักฐานของผมแน่นพอ ไม่แน่นไม่ร้อง เพราะคนอย่างอีแจ๊ะเนี่ยนะครับ อีดำแจ๊ะเนี่ย ถ้าไปร้องแล้วมัน มันแก้เกี้ยวได้เนี่ย ผลมันตามกลับมาหาพวกผม ถ้าอะไรที่มันไม่ชัวร์ไม่เล่น นะ แล้วหยุดท้าทายแคะโข่งเลยแหละ หยุดท้าทายผมเลยแหละนะป้า เดี๋ยวผมมาทำให้ป้าดู นะครับ ว่าการร้องเรียนตรงเนี้ยมันเป็นยังไง ผลท้ายใครเดือดร้อน ถ้าตรวจสอบแล้วไม่ผิดก็ว่าไปตามนั้น มันอยู่เจ้าที่ ถ้าตรวจสอบว่าผิดก็คุกแค่นั้น เพราะรอลงอาญาอยู่ มีอยู่ มีอยู่แค่นั้นจริงๆ จริงไหมครับ <coughs> อืม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแน่นอนไม่ต้องห่วง นะครับ ไม่ต้องห่วง ซวยแน่นอน นะครับ อ่า ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ คนที่เราทำให้ป้าเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คนที่ทำให้ลูกป้าเดือดร้อนคือป้านั่นแหละ หยุดปากหมาหยุดสร้างประเด็น นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ แล้วผมทำจริง รูปภาพบ้านพิกัด ได้หมดแล้ว แค่เอาไปยื่นเรื่องที่กรมป่าไม้จบ ปลายปีได้ลงทีเดียว เดี๋ยวก็รอดูว่าปลายปีเป็นยังไง ป้าไม่ต้องออกมาท้าทายหรอก เรื่องสังคมเรื่องสังขะฟ้องจริง ไม่มามันมั่งนั่งมโนหรอก บอกไว้ให้ ถ้าลงคดีฟ้องจริง นะ ไม่ต้องมานั่งมาท้าทายระบบอำนาจหรอก นะครับ อืม ฝากบอกป้าด้วย อะไรที่เบาได้ก็เบาซะ แล้วพวกผมไปสุดอยู่แล้ว พวกผมไปสุดซอย ผมบอกแล้วว่าคนอย่างอีนี่ไม่ฟังสำนึก ใครจะไม่ไปไม่ว่า ใครจะไม่ไปไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอง ใครไม่ไปเดี๋ยวผมไปเอง ผมไปสุดซอยแน่นอน ผมก็ไม่สนใจด้วย ว่าอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร คือพวกผมพยายามฟอกขาว ฟอกอีดำเนี่ย จากดำให้เป็นขาว อ่ะ ถ้ามึงไม่ผิด ก็จะไปกลัวทำไมล่ะ ก็ว่าไปสิ จริงป่ะ จริงไหมครับ อืม นะ พวกเราเนี่ยนะครับ จะเล่นอะไรสักอย่างเนี่ย หลักฐานต้องแน่น อย่างไอ้แปลงหนึ่งเห็นไหมครับ เจ็ดไร่ในใกล้เขาเหรียญสานั่นน่ะ ไอ้ขาหมูเนี่ยลงพื้นที่เอง หาข้อมูลเอง นะครับ หาหลักฐานเอง ถ้าไม่แน่นถ้าไม่ถ้าไม่แน่นในขาหมูมันไม่เล่น มันก็กลัวมันจะย้อนกลับมาหาตัวเอง เพราะคนอย่างอีดำแจ้เนี่ยนะ ฤทธิ์แม่งเยอะ ฤทธิ์เยอะว่าพิษเยอะด้วย นะครับ อืม เพราะฉะนั้นหยุดซะ ไอ้เรื่องที่บ้านน่ะ ยังไงก็ไม่รอดหรอก เชื่อผมสิ นะครับ แล้วเรื่องแปลงสองนะปลายปีลงนะ นะ แล้วก็ของนกฮูกด้วย นะครับ เออ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้กันทีละ step ทีละ step ป้าใจเย็น ให้เวลาผมหาเงินก่อน เพราะผมไม่ได้ขอทานใครเพื่อเอาเงินไปร้องเรียน ผมค้าขาย การที่จะร้องเรียนใครมันต้องใช้เงิน เดินทาง ค่าน้ำมัน ค่ากิน ผมไม่ได้มี ผมไม่ได้รวยมี มูลนิธิมีมูลนิธิ ผมไม่ได้มีมูลนิธิ ผมไม่ได้มี เอฟ ซี มา support เรื่องค่าเดินทาง ผมต้องขายของ ถูกต้องไหม ใจเย็นป้าใจเย็นให้ผมหาเงินก่อน นะ ให้ผมหาเงินสักก้อนก่อนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนไม่ห่วงไม่กลัว วันนี้สิครับ ฝากด้วยครับ วันนี้ผมก็จะไลฟ์ขายกระเป๋านะครับสิ ครับ ก็จะโละกระเป๋าฝากแม่ๆครับ มาอุดหนุนด้วยนะครับ เพื่อที่จะสานฝันนะครับ ที่บ้าน นะครับ ของอีแจ๊ะอีดำแจ๊ะ นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน นะ เป็นกำลังใจให้กัน สู้ไปด้วยกัน <coughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามา รับชมรับฟัง นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ผมย้ำเสมอนะครับว่าการที่ผมจะลงพื้นที่ ผมต้องใช้ทุน นะครับ ผมไม่ได้รถผมไม่ได้เติมน้ำ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมด นะครับ โอเคครับ นิทานครับ